โอเค ตอนนี้นะครับก็มาถึงที่ห้างแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรับเครื่อง iPhone 12 กัน โอเค รีบไปเลย รีบไป <laughs> โอ้โห เห็นไหมแถวยาวเหยียด ตอนนี้ก็ถึง Studio เซเว่น นะครับ คิวยาวมาก เออขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ วันนี้มาดูตัวไหนไปครับ
มาซื้อ iPhone 12 ค่ะ
iPhone 12 นะครับ
สิบสอง Pro ค่ะ
อันนี้สำหรับคนที่จองไว้นะครับ นี่นะครับ iPhone 12 Pro ไม่ใช่ <laughs> สองตัวนี้ไม่ใช่ เดี๋ยว นี่เราต้องมาดูตัวนี้นะครับ และนี่ก็คือ iPhone 12 mini นะครับ เล็กกระทัดรัดนะครับ ขอบไม่ได้คมเลยนะครับ เหมือนตามที่ข่าวลือนะ ผมก็งงว่ามันจะบาดมือได้ไง มันไม่คมเลยนะ ความรู้สึกจับ นี่นี่เห็นไหม เห็นไหม มันไม่ได้คมเลยนะ ถ้าคมนี่นิ้วนาเดบาดเลือดออกกระถูดจุดปาดเลย นี่นะครับ อันนี้ก็คือ iPhone 12 นะครับ เห็นมีคนบอกว่าสีไม่ตรงปกสีไม่สวย เฮ้ยผมดูสีมันก็สวยนะ ดูสิ ขอบไม่คมเลยนะครับ สังเกตวันนี้นะเดจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องขอบมาก ขอบมันไม่คมเลยแล้วตัวเครื่องมันก็ไม่ได้หนักมากนะครับ ถือสบาย เดี๋ยวเราต้องเสียบคืนเขาก่อน มาดู iPhone 12 Pro กับ iPhone 12 Pro Max นะครับ นี่มาดู iPhone 12 Pro ก่อน โอ้โห เป็นไงล่ะ พรีเมียมมากๆ สวยสมคำล่ำลือครับ ดูสิ เหมือนกันนะครับ ไม่ได้บาดมือนะ ดูสิ <laughs> มันไม่ได้คมเลยนะ และนี่ก็คือ iPhone 12 Pro Max นะครับ ดูความใหญ่นะ เทียบกัน เทียบตัวจริงนะครับ ดูสิ Pro Max นี่เวลาถือค่อนข้างที่จะใหญ่กว่าปกตินะครับ มาดูสีนะครับ ไล่กันเลยนะครับ อันนี้คือสีน้ำเงิน สีน้ำเงินตัวจริงนะครับ เป็นแบบนี้ สีเขียวนะครับ สีเขียวมันก็จะออกสีอ่อนๆนะ ดูสิ และนี่ก็คือสีแดง Product Red นะครับ โอ้โห เป็นไงล่ะ สีนี้ถูกใจมากๆ ตัวนี้ก็คือสีขาวนะครับ สีขาว และนี่ก็คือสีดำนะครับ ตัวนี้จะเป็น iPhone 12 Pro Max สีเงินนะครับ จริงๆ ตรงนี้จะเป็นพื้นสัมผัสด้านหลังจะเป็นเหมือนผิวด้านนะครับ ผิวด้านจะไม่ติดรอยนิ้วมือง่ายนะ ตรงโลโก้ติดแน่นอนอยู่แล้วแหละ แต่ตรงพื้นนะครับ มันจะเป็นผิวด้านแบบมุก ถ้าเราดึงสัญญาณกันขโมยเสียงมันจะดังไหม <laughs> ไม่ได้นะ คนเยอะแยะ และนี่คือบรรยากาศภายในร้านนะครับ นี่ยังมีคนที่รอเข้าคิวอยู่ข้างนอกอีกนะครับ คิวยาวเลยเห็นไหมนู่นนู่นนู่นคิวยาวคิวยาว และนี่ก็คือบรรยากาศโดยรอบนะครับ เรามาดูกัน เนี่ย เรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> ขั้นตอนต่อมาก็คือจะให้พนักงานทำการตรวจเช็คเครื่อง เดี๋ยวเราก็รอคิวกันอีกแป๊บหนึ่งนะครับ ก็คือหลังจากที่เราซื้อ iPhone 12 เราก็จะเอา iPhone สิบเอ็ด มาแจกนะครับ เดี๋ยวถ้าคลิปนี้ถึง หนึ่งล้านวิวก็จะแจกไปเลย <laughs> สำหรับภารกิจการมาช้อปปิ้ง iPhone 12 ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ ไปแล้ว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  ทุกคนอย่าลืมช่วยกันกดติดตามให้ณเดชน์ด้วยนะครับ กดติดตามตรงนี้ กดกระดิ่งตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดเลย ถ้ากดแล้วเวลามีคลิปมีข่าวสารอะไรที่ณเดชน์โพสต์ไว้ ก็จะมาขึ้นแจ้งเตือนให้ทุกคนได้ทราบนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ